คนจะนอกใจนะคะ ขนาดนอนด้วยกันทุกคืน กินข้าวด้วยกันทุกวัน ก็ยังแอบไปนอกใจกันจนได้ ทั้งๆที่รู้ ว่าคนที่บ้านจะเสียใจ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็เสียใจทุกคนที่เขาทำกับเราแบบนี้ คืออยู่กับคนที่บ้านมันไม่เร้าใจเหรอคะ ต้องไปแอบลักกินขโมยกิน มันตื่นเต้น หรือยังไง ก่อนทำอะไร คิดให้ดี มันไม่ใช่เรื่องสนุก มันไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นสำหรับการนอกใจ มันคือความเจ็บปวดของอีกคนนะคะ ฝากไว้ให้คิดด้วยค่ะ คิดให้ดีก่อนที่จะทำ